อากาศได้ยุงดีมีแหง
สวัสดีครับคุณพี่ตรูปี้มาหอมหน่อย พี่ไปได้กาแฟเย็นมาหนึ่งแก้วทำไมวันนี้อากาศดีมากจังเลยเนาะฝนก็มาครึ้มตกกันพอดีเลย แต่ก็ระวังกันนิดนึงด้วยนะคะพี่ตรูปี้เพราะว่าฝนแบบเนี้ยอากาศแบบเนี้ยเดี๋ยวยุงเยอะแน่เลย ก็น่ากลัวอยู่ว่าแล้วก็ ไปหนึ่งตัวโอเคปัดปัดปัดพี่ตรูปเยอะมากเลย <laughs> นะคะ ต้องระวังดีๆนะคะ ยุงเนี่ยก็อันตรายมากเลยนะคะ อุ๊ย สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาพี่ตรูปี้สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับมนุษย์พุธทอล์กทุกวันพุธเว้นวันพุธนะคะ พี่ตรูปี้แล้วก็พี่เวล่ามานั่งอยู่ริมระเบียงนะคะ คุยกันชิวๆพร้อมกับกาแฟเย็นสักแก้วนะคะ วันนี้อากาศดีเป็นใจมากเลย แต่ว่าก็กังวลเรื่องของยุงอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราก็อยู่ในว่าแล้วก็แปะสักตัว <laughs> กัดเรานะคะ ก็รังควานพี่ตรูปี้อยู่เหมือนกันใช่ไหมคะคุณพี่ตรูปี้
มีอยู่เหมือนกันครับ มันก็จะมากัดตรงแง้มตรงไหนที่ไม่ค่อยมีขนใช่ตรงนั้นแหละคัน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  ผมก็ถูกยุงรังควานทุกวี่ทุกวันก็มีน้อยอยู่เหมือนกันแต่ไม่เป็นไรครับ ส่วนใหญ่ของตัวก็มีขนปกคลุม
นะคะ เรามาพูดกันถึงเรื่องยุง แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องยุงนะคะ วันนี้ก็แนะนำก่อนคุณพี่ตรูปี้ The Wolf Mart นะคะ แล้วก็คุณพี่วีรา The ทาสหมา และมาวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องยุง แต่ก่อนจะเข้าเรื่องยุงนะคะ ไปฟังสุภาษิตน้องหมากับคุณพี่ตรูปี้กันก่อนเลยค่ะ
ยุงยุงโอสุภาษิตมาวันนี้ขอให้เข้ากับประเด็นยุงกัดก็คือ หมากัดอย่ากัดตอบ ก็หมายถึงอย่าลดตัวลงไปตอบโต้ต่อบุคคลหรือคนที่เอ่ยใครคนผู้ที่เป็นอันธพาลนั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วยุงกัดอย่ากัดยุงตอบนะครับ
คุณพี่ตรูปี้แล้วเราจะไปง่ำกับยุงได้อย่างไรล่ะคะ ปากเรากับปากยุงมันไม่เหมือนกันหรือว่าเราจะใช้วิธีการง่ำเอาทั้งตัวทั้งหัวทั้งหางทั้งปีกเข้าไปในคราวเดียวกันเหมือนที่พี่ตรูปี้ชอบทำดี โอเคนะคะ คุณพี่ตรูปี้ยุงเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะคุณพี่
ประโยชน์ของยุงในอุตรโลกธรรม <laughs> ยุงมีหน้าที่สอนธรรมะให้กับเรา เวลาที่ยุงมันบินมาใกล้หู จิตใจเรามันไปอยู่กับยุงหรืออยู่กับเรา เวลาที่ยุงมันเจาะแขนเรา จิตใจเราไปอยู่กับความกังวล ความทุกข์ที่ยุงกัดหรืออยู่กับเรา เราได้พิจารณารูปากยุงที่จิ้มลงไปในแขนเรา ได้สัมผัสถึงความรู้สึกคัน ยิบยิบย่อยย่อย ฝึกที่จะไม่โต้ตอบยุงด้วยการตบมัน <laughs> ฮ่าฮ่าเราได้ยินมาอย่างนั้นเนาะ
อ้าวช้าก่อนคุณพี่ Droopy ขอประโยชน์ที่มันมีลักษณะที่จับต้องได้มากกว่านั้นได้ไหมคะเพราะว่าเรื่องของจิตใจธรรมะนะคะอาจจะว่าแบบนั้นถ้าไม่มีขาวก็ไม่มีดำถ้าไม่เจ็บก็ไม่สุขถ้าไม่รู้ทุกข์ก็ไม่รู้สุขอะไรประมาณนั้นเนาะมันก็เป็นเรื่องที่อุปมาอุปไมยหรือเป็นเรื่องของอุปทานหรือว่าเป็นเรื่องของจิตใจธรรมะขั้นลึกซึ้งละเอียดอ่อนมากเกินไปเอากลับมาเรื่องรูปธรรมเรื่องโลกธรรมนะคะเรื่องธรรมที่สัมผัสได้ไม่ใช่ธรรมเรื่องโลกความเป็นจริงเกี่ยวกับยุงนะคะยุงนี่แน่นอนว่าหลายๆคนนะคะพี่วีราคิดว่าเมื่อนึกถึงยุงก็ถามว่ามันเกิดมาทำไมนะคะมันมีประโยชน์อะไรบ้างนอกจากที่มันจะมารังควานเรามากัดเราบินว่อนให้รำคาญหูรำคาญใจนะคะให้เราหงุดหงิดใจเกาะแขนเจาะแขนเจาะเลือดเรากินเลือดเรานำโรคมาลาเรียเอ่ยโรคไข้เลือดออกเอ่ยหรือว่าในน้องหมาก็อาจจะเป็นนำเอาปรสิตหนอนหัวใจเอ่ยเข้ามานะคะ
อ๋อพี่หมายถึงประโยชน์ของยุงในเชิงระบบนิเวศวิทยาในเชิงวิทยาศาสตร์ในเชิงสังคมแวดล้อมนั่นเหรอผมก็นึกว่าถามในเรื่องของเทิงธรรมเนาะเพราะว่าผมน่ะเกณฑ์ธรรมอยู่แล้ว
<laughs> คุณพี่ Droopy มานะคะเดี๋ยวเรากลับมาเข้าสู่เรื่องของยุงที่เราอยากจะนำเสนอกันวันนี้ดีกว่านะคะเรื่องของประโยชน์ของยุงต่อระบบนิเวศแล้วก็ในเชิงวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมนะคะประโยชน์ของยุงก่อนอื่นนะคะยุงในโลกนี้มีมากกว่า 3,500 สปีชีส์นะคะแต่มีไม่กี่ร้อยสปีชีส์เท่านั้นเองหรืออยู่ประมาณแค่ไม่เกิน 6% นะคะที่กินเลือดเป็นอาหารซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นยุงเพศเมียนะคะเพราะว่ายุงเพศผู้เขาจะกินน้ำหวานนะคะกินน้ำค้างน้ำหวานเป็นอาหารนั่นเองเราก็ถือว่าเป็นบุคคลที่โชคดีมากเลยนะคะที่มีโอกาสได้สัมผัสกับ 6% ของยุงที่กินเลือดเป็นอาหารนะคะส่วนอีก 94% นะคะไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนกันหมด <laughs> แต่มา ยุงเยอะขนาดนี้นะคะเขามีความสำคัญต่อระบบนิเวศอยู่เช่นกันไม่ว่าจะเป็นในฐานะที่เขาในขณะที่เขาเป็นลูกยุงนะคะหรือว่าเป็นลูกน้ำนั่นเองนะคะอยู่ในน้ำเขาก็จะช่วยเพิ่มไนโตรเจนให้กับน้ำโดยการย่อยซากพืชซากสัตว์ในน้ำนะคะแล้วทีนี้ไนโตรเจนที่อยู่ในน้ำก็จะช่วยบำบัดน้ำให้น้ำมีสุขภาพดีขึ้นนะคะพอเขากลายเป็นยุงเขาก็สามารถที่จะเป็นอาหารให้กับสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่มีปีกอย่างเช่นนกหนูค้างคาวไม่แน่ใจว่าหนูกินไหมนะคะแต่ว่าพวกนกพวกค้างคาวเล็กๆนะคะเขาได้อาศัย ยุงเป็นอาหารของเขาด้วยเหมือนกัน ทำให้นะคะหลายๆครั้งเขาสามารถที่จะบินไปกินไปได้ด้วยนั่นเอง แล้วก็ไม่เสี่ยงเป็นเป้าให้กับนกนักล่าหรือว่าสัตว์นักล่าชนิดอื่นๆ นะคะอย่างที่เกริ่นมาเบื้องต้นว่ายุงเนี่ยจะกินน้ำหวานเป็นอาหารด้วยดังนั้นนะคะเขาจึงช่วยสามารถช่วยประสมหรือผสมเกสรดอกไม้ผลไม้พันธุ์พืชได้เป็นอย่างดีและ ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นนะคะเขาก็มีประโยชน์ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีซึ่งจะให้พี่ตรูปี้นำมาเล่าให้ฟังกันเลยนะคะเชิญค่ะ
ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับยุงเนี่ย มีประโยชน์ต่อทางด้านการแพทย์นะคะเพราะว่า มีการ อะไรนะวิจัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรูเข็มรูปากยุงนะครับซึ่งเล็กแล้วก็เวลาที่เขากัดเนี่ยมันไม่ทำให้เราเกิดการเสียเลือดหรือว่ารู้สึกมากนะครับเขาก็ได้ไปพัฒนาเป็นรูเข็มที่ใช้สำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับเรื่องของเข็มที่ใช้ฉีดอินซูลินเป็นต้นแล้วก็มีการนำไป วิจัยนะครับในน้ำลายของยุงเกี่ยวกับโปรตีนแล้วก็เกี่ยวกับการนำมาใช้ทำเป็นยาชาบางชนิดนะคะ
อื มอือฮึ อ่าฮะ
ส่วนเกี่ยวกับโปรตีนนั้นนะคะเขาก็ใช้ยุงที่เป็นพาหะในมาลาเรียนะครับมาพิจารณามาวิจัยดูว่าจะสามารถช่วยในเรื่องของ
ว้าวมาก อ๋อ ว้าวที่สุดเลยแบบ มหัศจรรย์มากนะคะเนี่ย
โรคหลอดเลือดหัวใจหรือโรคสโตรกได้หรือไม่เพราะว่าน้ำลายของยุงนะคะโปรตีนในน้ำลายของยุงนั้นมีส่วนในการช่วยไม่ให้เกิดการอุดตันในเส้นเลือดนั่นเองนะครับส่วนด้านเทคโนโลยีพี่เวลาต่อ
โอ้น่าสนใจมาก ว้าว Amazing มากเลยนะคะ เท่าที่ฟังพี่ตรูปี้ได้มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องคุณาปกรณ์คุณาประโยชน์ของยุงไทยในทางด้านการแพทย์แล้วนะคะ ส่วนทางด้านเทคโนโลยีนะคะ ก็มีคุณาปกรณ์ต่อการพัฒนาโดรนนั่นเองนะคะ เครื่องบินบังคับ โดรนไร้คนขับนะคะ ก็ได้รับนำเอาไอเดียของการกระพือปีกแล้วก็บินในแนวดิ่งได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถที่จะต้านแรงปะทะของลมได้นะคะ ก็เลยมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนะคะได้นำเอาแนวความคิดนั้นหรือว่าแนวการศึกษานั้นนะคะมาพัฒนาโดรนด้วยเช่นกันนะคะ ว้าวเรายกประโยชน์มาขนาดนี้แล้ว หากยุงบินมากัดเราใน อนาคตนี้ เราจะทำอย่างไรกับเขาดีคะ เราจะนี่แน่ หรือว่านั่งหลับตาแล้วค่อยๆเอามือไล่ปัดเบาๆแบบนี้ดีครับ ปัดเบาๆ อย่าทำร้ายเขานะคะ ประโยชน์เยอะเหลือเกิน อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ก็มีการศึกษาต่อว่าหากวันหนึ่งยุงหมดไปจากโลกก็ไม่ส่งผลกระทบต่อระบบห่วงโซ่อาหารเท่าใดนัก เพราะว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่กินยุงเป็นอาหารก็หาอาหารจากแหล่งอื่นได้นะคะ แต่ในเขตอาร์กติกหรือว่าขั้วโลกนะคะก็อาจจะเป็นปัญหาต่อระบบนิเวศอยู่บ้าง เพราะว่านกแถบนั้นเมื่อใดที่เขาไม่สามารถหาอาหารตามแหล่งธรรมชาติอื่นได้นะคะ ก็อาศัยยุงเนี่ยแหละค่ะ ที่จะเป็นอาหารเพื่อประทังจนกว่าเขาจะสามารถหาอาหารที่ดีกว่าได้นั่นเองนะคะ พี่ตรูปี้มีอะไรอยากจะฝากอีกไหมคะ
ไม่มีอะไรมากครับ แต่ว่าน้องหมาก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับหนอนหัวใจมาจากยุงนะอย่าลืม
<laughs> พี่ก็นึกว่าเรื่องอะไรเรื่องนี้นี่เองแต่ก็เกือบลืมไปแล้วนะคะอย่าลืมนะคะเรื่องของหนอนหัวใจแต่ว่าเราจะไม่มาคุยกันต่อในตอนนี้นะคะเก็บไว้ไปคุยกันในตอนหลังดีกว่าหรือไม่ก็เอาไว้ในรายการพูดหมาหมาช่วงวันเสาร์ของเราก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้หมานุษย์พุทธทอก็ต้องฝากรายการเอาไว้นะคะในแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมนะคะทุกวันพุธเว้นวันพุธเวลาดี 12:34 น.ช่อง YouTube Droopy Wolf Mutt วงเล็บหมาป่าพันทางสำหรับใครนะคะอยากรู้ว่าทำไมต้อง Wolf Mutt หรือหมาป่าพันทางพี่วีราพี่ Droopy จะใส่คลิปวิดีโอ เกี่ยวกับเรื่องหมาบางแก้วเอาไว้ใต้ description นะคะใต้วิดีโอนี้เพื่อให้ท่านผู้ชมที่สนใจว่าทำไมต้องเป็นหมาป่าพันทางคลิกเข้าไปฟังคำอธิบายในนั้นนะคะ แล้วก็นอกจากพูดหมาหมาวันเสาร์นะคะมนุษย์พุทธทอล์กวันพุธเว้นวันพุธแล้วเราก็อาจจะมากับวันพุธอีกพุธหนึ่งที่ไม่มีมนุษย์พุทธทอล์กนะคะก็จะมาเป็นเรื่องเล่านิทานเรื่องแต่งเว่นเวอร์ไป เรื่อยนะคะตามแต่จินตนาการของพี่ตรุปปี้กับพี่วีรานะคะ หากใครนะคะชอบใช่รายการของเราก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะหรือจะกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดรายการดีๆ ที่ครบครันขณะนี้นะคะ
แล้วก็ไม่พลาดหมาหล่อหมาดีหมาดังหมานิ่งหมาสกปรกหมาพูดไม่รู้เรื่องแบบจุ๊ปปี้ the บางแก้ว the wolf mutt the หมาป่าพันทางแล้วแต่จะเรียกนะครับโอ้ยคือจักบ่ให้แบ่งกันนะวะกับแฟน
ไม่ได้ไม่ดีเลยนะคะเพราะว่ากาแฟเนี่ยไม่ดีสำหรับคุณน้องหมาเป็นอย่างยิ่งนะคะพี่ตรุปปี้เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ
โอ้ยขี้งกก็จะมาอ่านเรื่องสุขภาพเถอะพี่เวล่าไม่เช่นนั้นแล้วพี่เวล่าต้องนำเรื่องกาแฟมาเล่าด้วยนะฝากไว้หลายเรื่องแล้วนะเนี่ยที่พี่เวล่าต้องทำต้องเล่าเนี่ย เพราะว่ามันจะได้เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆด้วยนะ
ได้เลยครับคุณเจ้านายมาสวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะคะคุณพี่ตรุปปี้กับบรรยากาศดีๆฝนตกๆคลึ้มๆยุงกำลังจะแฮชออกมาเพื่อมากัด ปิกาจูพี่ตรุปปี้อีกนั่นเองนะคะวันนี้พี่ตรุปปี้ก็ต้องกลับเข้าบ้านไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้ ไม่โดนยุงกัดฝนก็เริ่มจะตกแล้วด้วยปะ เก็บรายการกัน <laughs> ปิดรายการสวัสดีท่านผู้ชมก่อนลูกหันมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว เราครับคุณครับ ท่านผู้ชมรอคุณอยู่นะเร็วๆปิดรายการแล้วเราจะได้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีเจอกันใหม่นะครับเด้ออย่าลืมมาพบมาพ้อกับพี่ Droopy นะครับ กับยายชีวีดาด้วย ทำเป็นหอมเรา
กราบสวัสดีคุณผู้ชมค่ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ
ช่างมัน ช่างมันเอ้ยเจ๊มาตบหัวนะเดี๋ยวเงี้ยวใส่บอลนะ ชิตบชิตบ ช่างมันช่างมันอย่ามายุหัวผมนะดูสิดูสิโว้ยเบิ่งนะผมยงมาเลยเนี่ยเฮ็ดจังได
ไปแล้วดีกว่าเบื่อพี่ Droopy แล้ว
โอ้ยยายฉีท่าด้วยจู